อย่าลืมนะครับว่าผมอาจารย์คริสนะครับก็มี สาม อย่างที่ทำกันอยู่เสมอนะครับก็คือ สาม C นั่นเองนะครับเราทำคลิปให้พี่น้องทุกท่านนั้นดูกันมานะครับก็เป็น สิบ ปีแล้วนั่นเองนะครับสองแล้วก็มีแคมป์นะครับอย่าลืมนะครับแคมป์กับสัมมนาเจ๋งๆ ถ้าใครสนใจนะที่จะจัด English Boot Camp ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเด็กหรือสำหรับนะฮะผู้ใหญ่เนี่ยนะครับองค์กรเอกชนหน่วยราชการเนี่ยนะครับนะฮะก็สามารถจัดกันได้เลยทีเดียวนะครับรวมถึงสัมมนาหรือจะให้ไป talk สร้างแรงบันดาลใจ entertain เป็นทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟนตามองค์กรก็สามารถทำได้นี่ครับแต่ C ที่ สาม ก็ต้องเปิดอะไรจ๊ะเปิดคลาสแล้วก็เปิดคอร์สนั่นเองนะครับในยุคนี้นะฮะก็จะไปเปิดกันตามสถานที่ต่างอาจจะไม่สะดวกแล้วก็มาเปิดกันในออนไลน์กันดีกว่า ก็ทำกันมาหลายปีแล้วนะครับกับ Chris English Online Course of the Month นั่นเองนะครับซึ่งในเดือนกุมภาและมีนานี้นะครับก็จะเป็นคลาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีชื่อว่า Topics of Conversation หัวข้อเนื้อหามันมันเข้มข้นสนุกสนุกในการสนทนาภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะสนทนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ดีขึ้นกับชาวต่างชาติ และสร้างผลลัพธ์เนี่ยนะฮะกับกระบวนการที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่ต้องไปสอบ หรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปทำงานทำธุรกิจนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนและจะได้ทั้งความรู้ภาษาอังกฤษ และเทคนิคที่จะปลดล็อก แล้วก็ปลุกยักษ์การเป็นนักสนทนาภาษาอังกฤษ หรือ English conversationalist นะครับในตัวคุณให้มันออกมานะครับแล้วก็มาเดินนะครับแบบนะฮะมีความสนุกแล้วก็เดินแบบยิ่งใหญ่มีความมั่นใจกันอีกครั้งนั่นเองครับดังนั้นถ้าใครสนใจนั่นนะครับเราเรียนกันนั่นนะครับสำหรับคลาส beginner ต้องแบ่งกัน สอง กลุ่มนะครับเพราะ beginner อาจจะมี knowledge skill experience ความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่อาจจะยังไม่สูงมากนะครับก็ให้มาเรียนรวมตัวกันกับ beginner เราจะได้ไม่ต้องกดดันกันมากนะฮะอย่าลืมนะครับคลาสนี้ต้องเข้ามาซ้อมพูดใน Zoom กันบ่อยๆนะครับเราเรียนกันสดทุกคืนวันจันทร์และวันอังคารสำหรับ beginner นะครับสองทุ่มถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งเราก็มาเรียนกันแบบสนทนากันเลยเนี่ยนะครับดังนั้นต้องเข้ามาใน Zoom แต่ถ้าไม่สะดวกไม่ไหวไม่ทันก็ดูแบบนะฮะแบบดูห่างๆห่วงๆใน Facebook Live หรือจะดูย้อนหลังก็ได้นั่นเองนะครับส่วนแก๊งนะฮะ Intermediate ที่อาจจะมีประสบการณ์ชั่วโมงบินภาษาอังกฤษเยอะมีความมั่นใจความสุข อยากจะพัฒนาให้พูดภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้นยาวขึ้นใหญ่ขึ้น หมายถึงการสนทนาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็สามารถมาเรียนได้ในวันพุธและวันพฤหัสนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับ Intermediate นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราเรียนกันนะครับทั้งหมด สิบ ครั้งนะฮะสดๆนะฮะกับผมอาจารย์คริสและเดี๋ยวจะมีทั้งแขกรับเชิญ แล้วเราจะให้นะครับนักเรียนนั้นสร้างเป็น community ให้นักเรียนนั้นนะครับไปนัดสนทนาไปพูดคุยกันต่อได้ ไม่ใช่แค่มาเรียนอยู่กับผมอย่างเดียวนั่นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญเข้ามาสนทนาร่วมกันพูดคุยกันในห้องเรียนของเราด้วยนั่นเองครับดังนั้นถ้าใครสนใจนั่นนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับที่ Facebook กับ ไลน์ แอดของเรานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนกัน สิบ ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมงครึ่ง และแน่นอนครับที่จริงเราต้องเรียน สอง ชั่วโมง แต่ผมแถมเป็น สอง ชั่วโมงครึ่ง ต้องเรียนกัน สิบ ครั้ง แต่ผมแถมไปเลยเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งแน่นอนนั่นนะครับส่วนมากก็เป็นอย่างนี้กันทุกครั้งในคลาสของผมอยู่แล้วอ้อแต่ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของวันการเรียนตามตารางก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมอาจจะติดงานด่วนหรือติดธุระของครอบครัวสำคัญสำคัญที่อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะมาสอนตามวันเวลานี้ได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าไม่สามารถติดตามได้นะครับก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ แล้วก็ดูแล้วดูอีกเพราะกลุ่มพวกนี้จะอยู่กับคุณแบบตลอดไป เริ่มรู้สึกสนิมขึ้น เริ่มจำไม่ได้ก็มาเปิดดูย้อนหลังได้ตราบใดที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขายังให้เราอยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับอันนั้นถ้าใครสนใจนะครับอยากจะปลุกนะยักษ์แล้วก็ปลดล็อกภาษาอังกฤษตัวเองในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยนะครับก็มาลองเรียนคลาส conversation กับผมอาจารย์คริสดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเรียน conversation มาหลายที่ก็มาลองเรียนกันนะครับแต่เตือนไว้ก่อนนะครับต้องเข้ามาเรียนกันแบบสดๆใน Zoom มาเริ่มสนทนากับผมแล้วก็เพื่อนๆในห้องเรียนถึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและเข้มข้นที่สุดนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็อย่างน้อยก็สังเกตการแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เลียนแบบนะฮะจากการสนทนาที่เกิดขึ้นใน Facebook Live แบบดูสดหรือจะดูย้อนหลังก็ได้นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้ากุมภาพันธ์นี้ครับ